โทรทัศน์และเกมคอมพิวเตอร์ดูเหมือนจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้เด็กๆเข้ามาติดกับดักสี่เหลี่ยมนี้ได้เป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดโรคอ้วนในเด็ก จะทำอย่างไรให้เด็กๆหลุดพ้นจากแรงดึงดูดนี้ได้ ค่ายยุวชนรักกีฬาโดยเครือข่ายคนไทยไร้พุงซึ่งสนับสนุนโดยสสสและวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาจึงเป็นทางออกหนึ่งสำหรับผู้ปกครองหลายท่าน
คืออยากให้น้องเขามีสุขภาพแข็งแรงอะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะเล่นเกม
อยากให้เขาได้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพได้แข็งแรง
ได้พัฒนาทางด้านจิตใจด้วยนะ ทุกคนต่างคนต่างมาครอบครัวไม่เหมือนกัน อาจจะมีข้อขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็เขาก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ โดยที่แบบไม่ไม่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงอ่ะ
ช่วงฤดูร้อนเรามีความกังวลมากครับว่าเด็กเนี่ยจะกลับไป กินนะครับเล่นเกมคอมพิวเตอร์ไม่มีกิจกรรมทางกายแล้วก็อาจจะทำให้ กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เลยเป็นที่มาของค่ายยุวชนครั้งนี้ซึ่งดำเนินงานโดยมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเป็น กรรมการบริหารของเครือข่ายคนไทยไร้พุงนะครับในสังกัด ของสสสด้วยครับ
ช่วงฤดูร้อนค่ายยุวชนรักกีฬาจะเปิดรับสมัครเด็กๆให้มาเข้าค่ายเช้าไปเย็นกลับเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน
วัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้เด็กกลุ่มนี้ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รู้จักกีฬานะครับได้เข้าใจวิธีการออกกำลังกายอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือได้ปลูกฝังให้นักศึกษาได้เป็นผู้นำในการออกกำลังกายในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ในช่วงเช้าเด็กทุกคนต้องเรียนว่ายน้ำหลังจากนั้นจะมีเวลาหยุดพักและรับประทานอาหารกลางวันที่จัดเตรียมให้อย่างถูกหลักโภชนาการก่อนที่จะลงเล่นกีฬาตอนบ่ายซึ่งยุวชนแต่ละคนเลือกไว้ตามความชอบและตามความถนัดส่วนตัว
เด็กทุกคนได้ได้เลือกเรียนว่ายน้ำก่อนโดยโดยเป็นการบังคับให้เรียนนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งเรามีความพร้อมเรื่องพื้นที่ของของสระว่ายน้ำกีฬาว่ายน้ำเป็นกีฬาพื้นฐานที่มีความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดูแลและช่วยชีวิตตัวเองได้ในเบื้องต้นก่อน
กิจกรรมนี้รับสมัครเด็กที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ก็จะทำให้เด็กเหล่านี้รักการออกกำลังกายและสามารถดูแลสุขภาพของตนเองต่อไปได้อย่างดีในอนาคต
ถ้าเด็กสามารถที่จะเลือกกีฬาที่ชอบเราก็คิดว่า เด็กอาจจะเป็นกำลังสำคัญนะครับในแง่กีฬาที่เด่นๆของประเทศเราอีกนะครับเครือข่ายแห่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ ของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครหลังจากโครงการนี้แล้วเนี่ยสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครจะรับนโยบายอันนี้เอาไปทำต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนการขยายผล
ค่ายยุวชนรักกีฬานี้ได้จัดขึ้นมานานถึง สิบสอง ปีแล้ว มีเด็กๆที่ให้ความสนใจมาเข้าค่ายประมาณปีละ สองร้อย กว่าคน นับเป็นกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจากการเรียนได้เป็นอย่างดี และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วย
มันสนุกฝึกทักษะด้วยครับ ได้ยืดเส้นยืดสายทำสมาธิ ช่วยลดน้ำหนักแล้วก็ไม่ให้เป็นโรคต่างๆค่ะ ได้ประสบการณ์เพื่อนใหม่ จะได้มีความรู้และทักษะ ป้องกันตัวเอง จะได้ฝึกความอดทนไปใช้ลดความอ้วนค่ะ แต่มันไม่หายอ้วนสักทีนึง
ถ้ามีครั้งต่อไปก็จะมา
ก่อนและหลังเข้าค่าย เด็กๆจะได้รับการประเมิน เพื่อให้เห็นพัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงของแต่ละบุคคล
ก็ดูเขาแข็งแรงขึ้นนะ
เขาบอกสนุกดี
เขาเขาทานเก่งขึ้น นอนหลับได้นานขึ้น อยากจะให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะเออพาเด็กเด็กมาเข้าค่ายกันเพื่อได้ออกกำลังกายและมีสันทนาการที่ดีขึ้นนะคะ
กีฬาไม่ได้เป็นเพียงยาวิเศษเท่านั้น แต่ยังเป็นวิตามินเสริมสร้างจิตใจให้กับผู้เล่น ส่งผลไปถึงครอบครัว ขยายวงกว้างไปยังสังคม ครบองค์ประกอบของสุขภาวะที่ดีทั้งหลาย และหากเด็กไทยหันมาเล่นกีฬามากขึ้น คนไทยลงพุงก็ย่อมลดจำนวนลงตามไปด้วย
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ